สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูเบียร์อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเศษส่วนที่เท่ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาการหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษ2ส่วน3นะคะ ครูมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่2รูปนะคะ ซึ่ง2รูปนี้มีขนาดเท่ากันนะคะ รูปที่1ครูแบ่ง สี่เหลี่ยมนี้ออกเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะคะ และระบายสี2ส่วนจากทั้งหมด3ส่วนนะคะ ดังนั้นเขียนแทนเศษส่วนได้เป็น เศษ2ส่วน3นะคะ ต่อไปรูปที่2ครูแบ่งสี่เหลี่ยมนี้ออกเป็น6ส่วนเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ ระบายสี4ส่วนจากทั้งหมด6ส่วนนะคะ ดังนั้นเขียนแทนเศษส่วนได้เป็น เศษ4ส่วน6นะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าพื้นที่ที่ระบายสีนะคะ มีขนาดเท่ากันใช่ไหมคะ ดังนั้นเศษ2ส่วน3จึงมีค่าเท่ากับเศษ4ส่วน6นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาพิจารณากันว่าเศษ2ส่วน3เนี่ย ทำอย่างไรถึงจะ มีค่าเท่ากับเศษ4ส่วน6นะคะ เรามาดูที่ตัวเศษก่อน ตัวเศษของเราเป็น2นะคะทำอย่างไรให้ตัวเศษของเราเป็น4และตัวส่วนของเราเป็น3ทำอย่างไรให้ตัวส่วนของเราเป็น6นะคะ มาดูตัวเศษมันเป็นได้ทั้ง บวก ด้วย2และคูณด้วย2ใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนนำ2มาบวกที่ตัวเศษก็จะเท่ากับ4แต่ถ้านักเรียนนำ2มาบวกที่ตัวส่วนเท่ากับ5ซึ่งมันไม่ได้เท่ากับ6ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ใช้การบวกไปได้ เรามาลองดูการคูณนะคะ ถ้าเราคูณด้วย2 2คูณด้วย2ก็เท่ากับ4 3คูณด้วย2ก็เท่ากับ6นั่นแสดงว่าเราใช้การคูณได้นะคะ2คูณด้วย2เท่ากับ4นะคะ3คูณด้วย2ก็เท่ากับ6ดังนั้นเศษ2ส่วน3เท่ากับเศษ4ส่วน6ได้จากการนำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนั่นเองค่ะ ต่อไปพิจารณาเศษ2ส่วน5เท่ากับเศษ12ส่วน30ได้อย่างไร ลองดูเมื่อกี้เราใช้การคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนใช่ไหมคะเราลองมาดู เศษ2คูณ5ได้10ไม่ได้เศษ2คูณ6 2 6 12คูณ ต่อไปส่วน5เมื่อกี้เราคูณด้วย6ใช่ไหมคะ ตัวส่วนเราก็ต้องคูณด้วย6 5คูณ6เท่ากับ30ดังนั้น เราก็ใช้การคูณนะคะ2คูณ6ได้ 12 5 คูณด้วย 6 ได้ 30 เห็นไหมคะ เศษ2ส่วน5ได้เท่ากับเศษ12ส่วน30มาจากการนำ6ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่าการทำเศษส่วนให้เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดเนี่ย เราสามารถนำจำนวนนับจำนวนเดียวกันคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้นะคะ มาดูตัวอย่างที่1นะคะ เขียนแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม นักเรียนเศษ3ส่วน7ได้เท่ากับเศษ21ส่วน49มาจากอะไรเอ่ย ดูตัวเศษก่อนนะคะ3คูณอะไรได้21ท่องสูตรคูณแม่3สิคะ ในใจ3 7 21 ใช่ไหมคะ เมื่อเราคูณ7ที่ตัวเศษแล้วเราก็ต้องคูณ7ที่ตัวส่วนด้วย เพราะฉะนั้นเราจะได้7คูณ7เท่ากับ49 เห็นไหมลูก เมื่อเราคูณ7ที่ตัวเศษเราก็ต้องคูณ7ที่ตัวส่วนด้วย นะ ต่อไป ตัวอย่างที่2 เขียนเศษส่วนที่เท่ากับเศษ1ส่วน4โดยใช้การคูณนะคะ ซึ่ง เราจะได้คำตอบมากมายนะคะ แล้วแต่นักเรียนจะคูณเศษและส่วนด้วยจำนวนนับใดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน เศษ1ส่วน4นะคะครูจะคูณด้วย2ซึ่งถ้าครูคูณ2ที่ตัวเศษแล้วครูก็ต้องคูณ2ที่ตัวส่วนด้วยนะคะ นักเรียนอาจจะคูณด้วย3ทั้งตัวเศษและตัวส่วนหรือจะคูณด้วยจำนวนนับอื่นๆก็ได้นะคะ ดูที่ตัวเศษก่อน1คูณกับ2ก็ได้เท่ากับ2นะคะ4คูณกับ2ได้เท่ากับ8ดังนั้นเศษ1ส่วน4ก็มีค่าเท่ากับ เศษ2ส่วน8นั่นเองลองมาดูซิคูณจำนวนอื่นบ้าง เศษ1ส่วน4คูณ5เห็นไหมคะ ถ้าเราคูณ5ที่ตัวเศษแล้วเราก็ต้องคูณ5ที่ตัวส่วนด้วย ดูที่ตัวเศษ1คูณ5ก็เท่ากับ5นะคะ ตัวส่วน4คูณ5ก็เท่ากับ20นะคะ ดังนั้น เศษ1ส่วน4เท่ากับเศษ2ส่วน8แล้ว ก็ยังเท่ากับเศษ5ส่วน20อีกด้วยนะคะ ต่อไปให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดการหาเศษส่วนที่เท่ากันโดยการคูณนะคะ เวลาคูณนักเรียนก็ต้อง เป็นยังไงลูก ถ้าคูณจำนวนนับใดที่ตัวเศษแล้วก็ต้องคูณจำนวนนับนั้นที่ตัวส่วนด้วยนะคะ วันนี้ ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ